พายุเข้าพายุเข้ามื้อนี้ พายุเข้าพี่น้องมื้อนี้พายุหิมะเข้า โอ้ยเทิงลมเทิงหิมะ เต็มเลยมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเบิ่ง ท้าลมท้าฝน ท้าหิมะพี่น้องมื้อนี้หิมะตก หิมะตกเด้อพี่น้องเด้อ เทิงพายุเทิงหิมะ ลมก็แรงหิมะก็ตกหนักพี่น้อง